สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณภาพัฒน์สุทธมุสิก ชื่อเล่นชื่อฟอนต์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงภัทรพรศิริการ ชื่อเล่นชื่อวิต้าค่ะ วันนี้พวกเรามาพูดเรื่อง กฎหมายว่าด้วย สาธารณสุขในการจัดการขยะมูลฝอยทั่วไป เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
วีต้ารู้ไหมว่าขยะมูลฝอยทั่วไป ถ้าเราทิ้งลงถังขยะ เราต้องทิ้งลงถังขยะสีอะไร
ขยะมูลฝอยทั่วไปเราต้องทิ้งลงถังขยะสีน้ำเงินค่ะ และท่านผู้ชมล่ะคะ ทราบไหมคะว่าขยะมูลฝอยทั่วไปคืออะไร ขยะทั่วไปหรือมูลฝอยทั่วไปคือ ขยะที่ย่อยสลายไม่ได้หรือย่อยสลายได้ยาก อันตรายและไม่คุ้มสำหรับการนำไปรีไซเคิล เช่น ซองขนม ถุงพลาสติก กล่องโฟม ภาชนะปนเปื้อนอาหาร พลาสติกห่อลูกอม เป็นต้นค่ะ
หน้าที่ของพวกเรานะคะ คัดแยกขยะมูลฝอยในครัวเรือน ใส่ถุงสองชั้น มัดปากถุงให้เรียบร้อย และนำลงไปทิ้งในถังขยะสีน้ำเงินค่ะ
กฎกระทรวงว่าด้วย สุขลักษณะการจัดการมูลฝอยทั่วไป พุทธศักราช 2560 ห้ามผู้ใดถ่าย เท ทิ้ง หรือทำให้มีขึ้นในที่หรือทางสาธารณะ ซึ่งมูลฝอยทั่วไป นอกจากถ่าย เท ทิ้ง หรือกำจัดณสถานที่หรือตามวิธีที่ราชการส่วนท้องถิ่นกำหนดหรือจัดให้ ให้ราชการส่วนท้องถิ่นจัดให้มีสถานที่ถ่าย เท หรือทิ้งมูลฝอยทั่วไปในที่หรือทางสาธารณะ
หรือกำหนดให้มีวิธีการจัดการมูลฝอยทั่วไปตามกฎกระทรวงนี้ หรือตามหลักเกณฑ์ที่รัฐมนตรีกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา หากฝ่าฝืนกระทรวงสุขลักษณะการจัดการมูลฝอยทั่วไป พุทธศักราช 2560 มีโทษตามมาตรา 68 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ
การรณรงค์การคัดแยกขยะมูลฝอยเพื่อเป็นการสร้างความรู้ ส่งเสริมให้ประชาชนสามารถคัดแยกขยะมูลฝอยได้อย่างถูกวิธี และสร้างจิตสำนึกที่ดีในการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป เรามาแยกขยะกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ